เนี่ยค่ะ เมล็ดของชุมเห็ดเทศนะคะ อันนี้คือ ฝักแก่ของเขานะคะท่านผู้ชมฝักแห้งก็จะมีเม็ดเรียงเรียงกันแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในฝัก หนึ่งฝักนี่จะมีหลายเมล็ดมากนะคะ เราเพาะขยายพันธุ์ไว้ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาที่มากมายค่ะท่านผู้ชม มีประสบการณ์กับตัวเองแล้วก็ทำเป็นคลิปแบ่งปันไปก็คือรักษาอาการคัน จากเชื้อราแมวนะคะ แล้วก็กลากเกลื้อนเชื้อราบนหนังศีรษะ รังแคนะคะท่านผู้ชม ใบของสมุนไพรชุมเห็ดเทศนี่มีสรรพคุณทางยาที่ โดดเด่นมากนะคะ แล้วก็ในหมู่บ้านนี่คือหลายท่านนี่มาขออยู่เป็นประจำสำหรับใบชุมเห็ดเทศรักษาอาการคันนะคะ หลายท่านนี่คือเป็น แผลผุพองมีอาการคันมาแรมปีเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มาดีขึ้นจากการใช้ใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือ อันนี้เป็นฝักแก่ใบหม่อนกำลังเก็บเมล็ดเพื่อไว้ขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูก่อน ต้นกล้าของ ใบชุมเห็ดเทศนะคะ ที่ใบหม่อนจะเอาลงปลูกวันนี้นะคะท่านผู้ชม ไม่ได้เพาะเลยนะคะ นี่ก็คือของขวัญจากธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายง่ายสบายสบายที่แบบง่ายๆสบายสบายเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยใบหม่อนเพาะ เพาะพันธุ์ไผ่ตรงลืมแล้งนะคะเนี่ยค่ะ ชำเง่าไผ่ตรงลืมแล้งแล้วทีนี้วางไว้ใต้ต้นชุมเห็ดเทศนะคะ แล้วฝักแก่ของเขาที่เป็นเมล็ดแห้งที่ให้ท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ร่วงลงมาในถุงดำนะคะ เราได้ต้นกล้าใบชุมเห็ดเทศแบบง่ายๆสบายๆแบบไม่ต้องเพาะเองเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยก็คือ ความปลื้มปิติความ ดีใจเห็นในความรักความเมตตาของธรรมชาตินะคะเนี่ยค่ะของขวัญจากธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะท่านผู้ชม เราได้ใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศแล้วก็ต้นสมุนไพรชุมเห็ดเทศมาใช้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะ วันนี้แม่หมอนจะลงปลูกเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าในสวนนี่คือลงปลูกไปหลายต้น ปลูกด้วยความรักจริงๆท่านผู้ชม ใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศนี่คือช่วยเราได้นะคะ ทั้งตัวใบหม่อนเองที่มีประสบการณ์ตรงเรื่องการรักษาเชื้อราแมวนะคะ เชื้อราแมวนี่คือเป็นทรมานมากท่านผู้ชมเจ็บๆคันๆแล้วก็เกาเป็นวงแดงๆนี่ใบหม่อนเป็นมาร่วมเดือนสองเดือนนะคะ ใช้ยาหมอแผนปัจจุบัน หลากหลายยาเลยนะคะ คือเนี่ยมาหายมาดีขึ้นเพราะใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศ วันนี้ใบหม่อนก็จะลงปลูกเพิ่มเติมนะคะ หลายต้นเลยเอาไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายท่านที่ได้ทดลองใช้นี่คือ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ใช้ดีมากๆนะคะ คุณน้าคุณตาในหมู่บ้านนะคะ ที่ท่านไปดำนานะคะ แล้วคันคายนะคะ หรือว่าไปลงแหหาปลาแล้ว มีอาการคันนะคะ เนี่ยมาขอใบตัวนี้ไปใช้เป็นประจำเลยท่านผู้ชม คือขอใบไปเรื่อยๆ จนตอนนี้คือใบหม่อนก็เลยทำเป็นต้นกล้านะคะ ไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ พี่ป้าน้าอาที่เขามีอาการคันแล้วเขามาขอนะคะ หลายท่านนี่เป็นเชื้อราแมวนี่เป็นทั้งตัว เป็นทั้งหัวนะ ขึ้นหัวด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เวลาไปทำงานมันต้องห่อผมด้วยผ้าใช่ไหม ก็เกิดอาการคันบนหนังศีรษะนะคะ ด้วยความอับชื้น แล้วก็คันตลอดไม่หายสักที ชุมเห็ดเทศนี่ช่วยได้อย่างดีเลยนะคะท่านผู้ชม คันในร่มผ้ากลากเกลื่อนนะคะ อีกชื่อหนึ่งของต้นใบชุมเห็ดเทศก็คือใบขี้เหล็กใหญ่นะคะ หรือว่าอีสานบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาอาจจะเอิ้นว่าต้นขี้กากเนาะค่ะ หรือว่าใบขี้เหล็กใหญ่นะคะ นี่แบ่งปันไปหลายท่านเลยแล้วใบหม่อนก็ทำคลิปวิดีโอสะสมไว้ด้วยนะคะ แต่ทยอยลงเพื่อแบ่งปันนะคะสำหรับท่านใดที่มีอาการคัน รักษากับคุณหมอใช้ยาแผนปัจจุบันแล้วไม่หายนะคะท่านผู้ชมใบหม่อนจะทำมาแบ่งปันเรื่อยๆสำหรับสรรพคุณทางยาของใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศนะคะ ใบไม้มหัศจรรย์ท่านผู้ชม ใครที่มีอาการคัน ตามร่มผ้า ตามซอก ตามหลืบ ตามเอว ที่เวลาเหงื่อออกแล้วมันคันนะคะ เพราะความอับชื้น เพราะว่าเป็นเชื้อรา หรือว่าท่านที่เป็นทาสแมว เลี้ยงแมว แล้วชอบอุ้มแมว แล้วเกิดเป็นเชื้อราแมว หรือว่ามีอาการคันตามตัวนะคะ หรือว่าเป็นรังแคแล้วหายยากๆ ใช้ยาสระผมตัวไหนก็ไม่หาย ลองมาใช้น้ำคั้นจากใบสมุนไพรชุมเห็ดเทศดูนะคะท่านผู้ชม ลองดูนะคะ เป็นสมุนไพรทางเลือกหนึ่ง จะช่วยอาจจะช่วยเราได้นะคะท่านผู้ชม เราอาจจะพึ่งยาหมอมานาน มาทีนี้ใบหม่อนมาแบ่งปันวิธีใช้แบบคร่าวๆแบบง่ายๆสบายๆนะคะท่านผู้ชม คือมันง่ายจริงๆนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่มีอาการคันเป็นเชื้อราเป็นกลากเกลื้อนนะคะ มีอาการคันตามผิวหนังนะคะท่านผู้ชม อ่ะเราเด็ดใบมา อ่ะสมมติใบนี้เนาะ ใบแบบไม่อ่อนมากไม่แก่มากนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเด็ดใบมาแบบนี้นะคะ แล้วเราเอาไปตำค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สำหรับท่านใดที่มีครกนะคะ ก็ตำนะคะ แล้วก็ กรองเอาแต่น้ำนะคะท่านผู้ชม กรองเอาแต่น้ำแล้วก็เอาสำลีชุบ เอาสำลีเอาเรามีสำลีก็เอาสำลีชุบนะคะ แล้วก็ เอามาทาบริเวณที่คันนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราไม่มีต้องการด่วนๆสะดวกโดยไม่ต้องมีครกตำนะคะท่านผู้ชม ขยี้แบบนี้เลย นี่ค่ะ ขยี้ใบแบบนี้พอให้มีน้ำเขียวๆออกมานะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำเขียวๆแบบนี้ ซึ่งเป็นตัวยาที่ช่วยเรารักษาอาการคันได้อย่างดีนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ ทาเลยค่ะ โอ้ยขออภัยท่านผู้ชมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อ่ะ ยังไงดี นี่นะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา คิดได้ก็ถ่ายเลย เนี่ยค่ะ ขยี้ขยี้ให้มีน้ำเขียวๆออกมา สมมุติเราคันตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราคันตรงมือนี่เราทาเลยท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ น้ำยาเขียวๆนี่นะคะ เนี่ยที่ออกมาจากใบชุมเห็ดเทศเนี่ย รักษาอาการคันนะคะ เนี่ยใบหม่อนเป็นเชื้อราแมวใบหม่อนใช้ใบชุมเห็ดเทศเนี่ยค่ะ ทา สองสามครั้งเท่านั้นท่านผู้ชมอาการคันที่เป็นมาแรมเดือนนี่คือดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้หายแล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ย หายเลยนะคะ เนี่ยไม่มี อาการคันวงแดงที่เคยเป็นนี่คือไม่มีแล้ว เพราะเป็นมานานแล้วนะคะ นี่คือ เนี่ยค่ะ ใช้ง่ายๆสบายๆเลยค่ะท่านผู้ชมใช้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะ ขยี้ให้มีน้ำเขียวๆออกมา ท่านที่สะดวกตามก็ตามนะคะสำหรับที่ไม่สะดวกตามก็คือเนี่ยค่ะ ขยี้ใบแบบนี้แล้วก็ทาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบชุมเห็ดเทศ รักษาอาการคันช่วยเราได้ดีมากเลยท่านผู้ชม ลองดูนะคะ สมุนไพรทางเลือกหนึ่ง
ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเสียสละเวลามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ยินดีมีความสุขที่ได้แบ่งปันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ